ออกมาพบปะ นะครับ
การเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นแหล่งตามตำนานเล่ากันว่า มีลักษณะเป็นรูปเรียวยาว
ไปงานต่างๆ
หนึ่งไม่มีเอกสารติด2เครื่องมือทำกินกฎหมาย3บุกรุกป่าสงวน4ขาดน้ำดื่มใช้5กัดเซาะชายฝั่ง6ลุกล้ำลำน้ำนะครับก็มีปัญหา6เรื่องส่วนใหญ่นะเป็นปัญหาระดับต้องใช้มติครม.นะเป็นตัวแก้นะครับเพราะว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่นะครับแต่ตอนนี้มันมีปัญหาที่ภาพรวมนะครับก็มีบางส่วนก็จะมองว่ามีปัญหาเรื่องขยะ
แล้ววันนี้ที่มาลงมาเนี่ยเนื่องจากว่าผมมามอบแนวทางปฏิบัตินะราชการให้กับ อำเภอขลุงนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้รับการบอกกล่าวในที่ประชุมจากตัวแทนภาคประชาชนว่ามีปัญหาขยะอยู่ที่บางชันอยากให้ผู้ว่าการจังหวัดลงไปช่วยดูหน่อย ช่วยแก้นะครับผมก็ถือโอกาสที่มามอบแนวทางปฏิบัติเนี่ยนะครับได้ลงมาดูพื้นที่นะพอมาลงดูพื้นที่แล้วจากปัญหาที่เราทราบมาฟังจากท่านนายกอบต.บางชันมาฟังจากท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับปรากฏว่าตัวขยะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับกลายเป็นขยะที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นขยะที่มาทางน้ำลอยมาจาก ฝั่งทะเลนะครับหรือทางแถบอื่นแล้วพอน้ำขึ้นก็จะไหลเข้ามาติดที่ป่าโกงกาง พอหน้าน้ำโตก็จะพาขยะที่ติดอยู่ป่าโกงกางออกไปนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางอบต.ทางหมู่บ้านเนี่ยยืนยันว่าเขายังจัดเก็บขยะนะโดยชาวบ้านไม่ได้ทิ้งลงทะเลนะครับแต่ยังจัดเก็บโดยอบต.เนี่ยยังจัดเก็บอยู่นะครับซึ่งบ้านได้เล่าให้ฟังโดยผู้ใหญ่เนี่ยนะครับมันก็มีหนึ่งก็คือเรื่องของที่ดิน เอกสารสิทธิ์กรรมสิทธิ์ที่ดินซึ่งตรงนี้ถ้าเราเห็นตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเขตป่าชายเลนนะเป็นแนวเขตป่าชายเลนซึ่งตรงนี้ทางผอ.สำนักทรัพยากรชายฝั่งที่หนึ่งเนี่ยนะครับของกระทรวงทรัพยากรเนี่ย ได้บอกว่าตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ของบางชันเนี่ยนะครับกำลังสำรวจเข้าโครงการคตช.เพื่อออก เอกสารเป็นโฉนดชุมชนนะครับให้กับพี่น้องประชาชน ในการเป็นที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ได้นะครับแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการสำรวจนะครับแล้วก็การนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมจังหวัดจากจังหวัดเสร็จก็เสนอเข้าสู่ส่วนกลางเพื่อพิจารณาต่อไปของ น้ำกัดเซาะชายฝั่งนะฮะซึ่งตรงนี้ก็คุยกันว่าไม่ได้กัดเซาะเฉพาะตรงบริเวณ ปากคลองนี้นะแต่กัดเซาะภายนอกนะครับอยากให้ทางราชการช่วยวางเขื่อนนะครับซึ่งก็คุยกับทาง ทรัพยากรชายฝั่งแล้วบอกว่าได้ทำมาแล้ว9กิโลนะครับก็ยังมีโครงการทำต่อเรื่อยๆนะครับโดยใช้ไม้ไผ่นะครับให้เป็นธรรมชาติอันนี้ก็ยังทำต่อต้องรองงบประมาณปีต่อปีวันนี้ ทางกระทรวงมีนโยบายที่จะให้ผู้ว่ายืนยันโครงการในเรื่องของความเป็นธรรมชาติเรื่องของความสะอาดนะครับเรื่องของการปฏิบัติตาม
I just wanna find someone who understands.
ระเบียบ
No teaching, just feeling. I just wanna find someone to hold my hand. No pushing,
กลับทางนี้ไงไม่
just being. And is it so
ผมอยู่ฝั่งขวาคนเดียวอ่ะ
to ask for the kind of guy who gives a damn?
เดี๋ยวดอกขึ้น พอข้ามฝั่งแล้วดอกขึ้นเลย
Is it so hard to ask for a man? I just wanna find someone who tells the truth. Less hiding, more finding. And I don't wanna be lonely and confused. Less saying, more showing. And is it so?